ลมเจ็บ ด้วยการห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอย เพื่อให้เธอได้ตามหาฝัน วันเวลาที่เราห่างไกล ความเข้าใจจะทำให้เราใกล้กัน กลับกลายเปลี่ยนเป็นพลังโอ้ โห หากยืนชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่าง เพื่อฉันประโยชน์ที่ได้ หากรักทำร้ายตัวเอง หากเดินแนบกายมีพลังล้มลงเจ็บ ด้วยการห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอย เพื่อให้เราได้ตามหาฝัน ของเธอ
รวมกัน นี่ออกไข่
ร่วมกัน
ออกไข่ด้วย
ทำอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย พอมากเดียว
พอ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 มากเรื่องแบบว่า ตรงนี้ถึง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 
สะใจ
งขยับนิ้วขำ
ไล่งับเอาทีละคน
ไรงับ
เฮ้ยโอเคโอเค
พอมากพอมากเอาเอาไข่มาแล้วใช่ไหม
เรานอน เราอยากร้องอ่ะแต่เราเจ็บคอแต่ควรจะนอนพักป่ะ
ไม่ลอง
เขาบอกให้ให้นอนเยอะๆไม่สบายนะตอนนอนเยอะๆแค่พี่เอาเอา
อืม อุ้ย ดึงผิด ดึงผิดสิ่ง
เงาเงา โอ้ย
ไปไปหาพิธีดีกว่า
พี่เหลือเวลาวันเดียวที่จะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนี้จะไม่นอน
อืมถูก
สูตร
เรียนรู้รักอย่างฮะ เฮ้ย ประมาณครึ่งชั่วโมง ได้
คุณไปกินข้าวเสร็จยังอ่ะ
ได้ได้ โอเค ฮะ
กินข้าวเสร็จยัง
อืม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  เร็ว เร็ว อืม อืม
ช่วยน้องเขาล้างบ้างเป็นไหม ช่วยน้องเขาล้างเป็นไหม
ไม่เป็น
เขาเสก เสก กลายเป็นหมา ตึง
เออ
กลายเป็นหมูตึง
เออ
กลายเป็นหมีตึง กลายเป็นควายตึง
แอนแอน
เราเนี่ย
ให้ล้างจาน ให้ล้างจาน
ไม่ช่วย
อ่าอ่าอ่า
กินข้าวยัง กินข้าวเขาหรือยัง
นี่ขูดทิ้งเนาะ
โอเครอกันไป
เอาเก็บ เอาเก็บ
ในพิธีทำตกไว้ชิงเลย
แต่นี่น่ารักเนอะ
เนี่ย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 ดูมันดูมันชอบเล่นอย่างเงี้ย
ชิงชิง
กินข้าวละ
ฮะ
กินข้าวละ อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
อร่อยปะ
เจ๋งเจ๋ง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เดี๋ยวรอตอนเย็นอีก
อืม
มี
รอมื้อเย็น
ขนมปะ
นี่นี่เหมือนกัน
เดี๋ยวเราตอนเย็นนะ
เออ
แต่ว่าเขาเพิ่งเข้ามาบ้านทีนี้นะ
ฮะ
เราไม่เห็นได้เคยกินเลย
ของอ๊อฟ
อ๋อเหรอ ไม่เจ็บเหรอ
เออ อะไรนะ
ไม่เจ็บเหรอ
ติดนี่ไง
ไม่เจ็บเหรอ
เจ็บ
เออ
ใส่แล้วเจ็บเดี๋ยวต้องถอดเออ
เออ
แต่แต่ด้านหลังมี ซานิทำเพชรหลุดไว้
อ๋อ
แต่เพชรเราเก็บไว้อยู่
มีเอาอีกเปล่า
เพชรเก็บไว้
อ๋อ
เออ
นี่เลย เนี่ยเนี่ยมันชอบเล่นนั่นน่ะมันชอบเล่นนั่นน่ะ
อืม
มันชอบเล่นไอ้นั่นน่ะไอ้แหลมแหลมนั่นน่ะ
ไปจิ้มเหรอ
บ้าเออบ้า นั่นมันมัน
น่ารัก
อืมเพี้ยน
น่ารัก
น่ารัก
อืม เอาละไอ้โซ่ตรงเนี้ยเอาล่ามแล้วก็จูง
ตลกเหรอ
แต่ทำเสียงเด็กดิ
พี่แม่
ครับ เขียนนั่งคิด
ชึง
ช่วยเขาล้าง
นั่งขูด
ชึงกลายเป็นหมูชึง ชึง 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 โหยเร็วๆดิ ชึง
กลายเป็นลิง
ชึงแม็กกลายเป็นคนที่ไม่หล่อที่สุดในโลกชึง แม็กจะกลายเป็นคนที่ไม่หล่อที่สุดในโลกชึง
ทำได้ไหม
แม็กกับออฟดิออฟดูอยู่
เอาเลย
แค่อยู่เฉยๆละ
ทำหน้าหล่อๆกันทำหน้าหล่อๆกัน ชึง
หมวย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 
หมวยหมวย
เอาเงี้ยเอางี้ จงเป็นกุญแจซอน จงเป็น พิธี
เออ อยากไป
ผมไม่เหมือน
ปิดบล็อกไง
จงเป็น ครูซอ
ใครอะ
ใครใคร
อ๋อ
เออ
เหรอ
กูฟองกูฟอง
เออเออ
<laughs>
เป็นแอนเป็นแอน
จงเป็น อาต้อย
อาชูอะคาเดมี่เป็นเท
รู้ว่าใครรู้ว่าใครไม่รู้อ่ะรู้ใครรู้ว่า
เอาไป
เราไม่เกี่ยวนะครับ เราไม่เกี่ยวนะครับ
อ๋อ
เอาไป
ไม่มีบ้านครับ
จงเป็น
อะไร
นึกไม่ออก
ชึง ชึง ชึงฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ชึงชึงชึ
น่ารักใช่ไหมล่ะ
ง ชึง
แล้วไม่มีใครช่วยน้องล้างเลยเหรอ
ไม่มีใคร อ้าวไม่มีใครช่วยน้องล้างเลยเหรอหวยล้างอยู่คนเดียวนะ
โอ้ยนั่งหน้าเครียด ยืนหน้าเครียด
มันแกะยากอ่ะไอ้นั่นอ่ะ
ลงไม่ออกวะ
ยากค่ะไม่ออกเลยต้องออก
มันยังไม่ออกไม่หลุด
เดี๋ยวพี่ก็คงต้องไลฟ์ที
ร้อนไหม เย็นเหรอ เย็นเหรอข้างนอกมีลม
ใช่